วันนี้ก็มาพูดกันหน่อยเนาะเวลาไลฟ์สด พวกชอบถามผมเยอะน้าเลี้ยงไก่อะไรหรือยังไงเงี้ยน้าก็จะมา ทำคลิปสั้นๆแล้วกันมาบอกนะ คือไม่ใช่เราประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอันเนี้ยแล้วแต่มุมมองแต่ละบุคคลเนาะ แต่เราบอกกับลูกน้องเราตลอดเราสอนตลอดนะครับ เวลากินข้าวเนี่ยเราพูดกันตลอดว่า คือพวกมึงเลี้ยงไก่เนี่ย มึงต้องเลี้ยงแบบมีสติเลี้ยงแบบมีสมองนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงไปวันๆนะ เลี้ยงแบบไม่ได้อะไรเลยเงี้ย ทีเนี้ยเวลาเราเลี้ยงไก่อะเราก็ต้องคิดนะครับ ทำไปเราก็ต้องคิดไปนะ อันไหนถูก อันไหนผิด ผิดให้รู้ว่าผิดผิดแล้วก็ต้องแก้ไขเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่ดีเว้ยเฮ้ยทำอย่างนี้มันได้อย่างนี้เว้ยทำอย่างนี้มันได้อย่างนั้นเว้ยเราก็ต้องพัฒนาไปทำไปเราก็ต้องคิดไป นึกออกใช่ไหมครับเพราะแม่งแบบ จะพูดไงอ่ะเวลาเราเลี้ยงไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นอาชีพของเราแล้วนะครับ คือออกไปเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับสภาพในตัวเรา เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราเลี้ยงไก่เนี่ย เราคิดว่าเราแบบเลี้ยงแบบคนตังน้อยนะครับเลี้ยงอย่างคนตังน้อยทำยังไงเราจะประสบความสำเร็จได้ คือคุณต้องใช้สติในการเลี้ยง เหมือนช่างอะนะครับ ช่างทำรถเนี่ย นู่นก็ได้นี่ก็ได้ไม่ได้นู่นก็ได้นี่ก็ได้คือไม่ได้เราต้องไม่ได้นะครับ เฮ้ย อันนู้นมันน่าใช้ได้อันนี้น่าใช้ได้ไม่ได้คือมันต้องได้คือมันต้องได้ คือเราต้องทำให้ได้นะครับ ก็ฝากไว้คิดโดยภาพรวมๆเลยนะครับ ถ้าเรา ทำอะไรแบบมีสติ สำคัญนะ ไม่ใช่เลี้ยงโชว์สาวเลี้ยงไปวันๆอะไรเงี้ยผมว่าแม่งก็แบบ มันก็ได้อยู่นะ แต่มันก็จะประสบความสำเร็จ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ